ปวกกินหมดแล้ว
ตะกี้เจ้าอยู่หลังนี้
เอาอยู่ในเฮือนนี่แหละปวกกินหมดแล้วเรานี้ บ่ไหวกับธรรมชาติ
อืม สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มัน
มื้อนี้ก็มาแต่เช้านี่เนาะพี่น้อง
เอาตกแหละ
เอา
มันหลุดมือซะดิ
เฮือนเงียงได้เป็นปอดเป็นหยัง
โดดมือมาวางนี่นะ
กำลังสิเคิงเฮือน
กกแหลมแหลมซอออกดีๆได้เฮ้ย
เตาลงมาพี่ลูก
ให้เพิ่นเลือกเอาตั้งเสาแรก
เตามาพี่ ลงมาเร็ว
ไปเมื่อ
มานะแม่
อันนี้แม่เต๋า เอาเถอะ
ไวๆ
จะตื่นนอนมาแต่เกาลิกลงตารางอันนี้บ่เลย
เดือน
สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก
บ่ได้ไปอยู่นำแม่ใหญ่บ่เดือน
บ่
อย่าเขาตีว่าผมไปกะยาร้านเลย
จะนอนนอนหน้ากับมันยาย
กำลาอีกคำผู้ที่ไปเป็นขี้ขาเขาใส่
เฮาสิเฮ็ดหลังน้อยๆเนาะพี่น้องแต่ว่าใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่าเก่า
<laughs> ไป
เออ หลังน้อยแต่ใหญ่กว่าหลังเก่าเด้
ไป
เออ
เอออันนี้เสา
มื้อวัน วันหยังเกาะย่อนะ 1ค่ำ2ค่ำ2ค่ำศุกร์3
ก็ไว้
วันเสาร์เด้อเนาะย่อเนาะ
แม่สามคำ
เดี๋ยวน้องลงมาเร็ว เดี๋ยวน้องลงมา
ต่อไป
ลงมาพี่ลูก เอาเตาลุก ลุกมาไหม ลงมาพี่
แหลมแหลมตอบ
ถามความรู้สึกเจ้าของบ้าน มันน้อยโพดบ่ ฮะ
อ๋อสบายดีเนาะ
เอา
บ่น้อยโพดบ่
ก็บ่น้อยดอกเนาะ
<laughs> เนาะบ่น้อยหรอกเนาะ
ส่ำเพิ่นช่วยเหลือมาส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะ
แม่นบ่น้อยดอกบ่น้อย
ก็ บ่ติเนาะ
อืม
พอได้อยู่ได้เซาก็พอเนาะ
พอได้หลบฝนเนาะ
อ่า
ได้บ่
ชัวบ่น้อยบ่
หึ
สองห้องได้บ่
พอใจบ่ มั่นใจตีว่า
อืม
พอใจพอใจเนาะ
บ่พอใจ เออเพิ่นอาจจะใหญ่กว่าเก่าก็มี
พอใจพอใจส่ำนี้เนาะ
เออ
อืม พอได้ฝนบ่รั่วก็พอดอก
มันบ่ค่า
อันนี้บ่ว่าแต่พ้นบ่บัวแหละเจ้าได้เฮือนงามอีกซ้ำ
อ่า วางไหนอีก
แม่นเราอ่ะ เฮาเห็นเงินปวกกินก็สิทับหัวมื้อใดล่ะหลังน้อยเฮาก็ได้ บ่อนอยู่เฮือนจะพอแต่แม่เฮือนหลังใหญ่ก็ปวกก็นำ
ไปอ่ะ
ยังมา เออ
ต่อมากัน
บ่แล้วเฮาจึงสิเอา ยันเพิ่นมีเวียกเอา เขามันติดพุ่นเฮาก็สิ
ยังอีกสิ
เสาเก้าต้น
ยังอีก เอามาคือ
สร้างก็สร้าง
มันบ่มีเส้นใหญ่
สร้างก็สร้างวัยรุ่นพี่น้องเอ้ย
สารใจฮ้อน
ใจร้อนแหน่หลายเติบ
เขาแม่น ใจฮ้อนแต่ให้มันทันโครงการเพิ่น
อ่า
แม่นแล้วว่ะ
แม่นแม่นก็สิรวดเร็ว
แต่ เขาก็อยากให้ทันเพิ่นผู้ช่วยเหลือเนี่ย
แม่นแม่น
เห็นบาทก้าวมันไปเนาะ
จักหน่อยเพิ่นสิว่าโอ๊ยคือนานเฮ็ดแท้เพิ่นว่า กินข้าวเด้อป้าลุง
อืม
หาดูป่าลุง
แต่บ่ทันเห็นแต่เก่า
กินกับหยัง
ก็
บ่ทันซื้อเก่าเด้อ
ฮะ
ทอดไข่
เก่า
ข้าวนี่ยังบ่ได้ซื้อเนาะ
เงินมันยังซื้อเนาะ ท่านเอามา
ว่าเอามาอย่าเลื่อนหักอันนั้นตึง
อืมบ่เป็นหยังดอกมันเบิดจั่งไปเอา
อืม อันนั้นมันก็ซื้อ
อายแล้วลูกไปแล้ว มาพี้
ที่ข้าวก็จะลุก
อืม
โอ้หมดเจ้า
กินน้ำไหมลูก
ทอดไข่ กินไหมลูก
ถึงมาสอบหนึ่ง
น้องเต๋าเอิ้นน้องมากินข้าว
ตามมากินข้าว
ไอ้เต๋ามานั่งพี่ลูก มานั่งกินเร็วๆ
ไว้
ไวๆบ่เอาไปดอกมานั่งพี่
เออ อย่าง
มาไวๆมานั่งพี่ไว มานั่งกินพี่
เพิ่นบ่เฮ็ดหยังดอก
อืมมานั่งกิน
เจ้าเออ
อายอายแท้อายว่า เมื่อวานนี้บ่เห็นอายยังให้อุ้มอยู่โอ้ย มานั่งพี่ไว
แล้ว
ของเจ้นะยังบ่แล้วอยู่
บ่ได้สาบ
เอ้า
เพราะมัน แบบว่าหนึ่งมันสูง สาบก็สาบสาบผู้เดียว คุ้มตัวเองปานนั้นได้แม่นปานนี้ยังบ่ได้เวียกให้บ่ปานใด สาบก็สาบ
เคิงแล้วแล้วก็สิขุดหลุมแล้วก็ มื้อวันเสาร์น่ะก็สิมาย่อเสาพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เราก็
เอ๊ะ
ยากแหน่หั้นแหละเนาะ ดำนา
เดี๋ยวพ่อ
ดำนาแล้วก็ต้องเบิ่งของอยู่ของกินให้พวกทีมงานดำนา
เอาไหม เรียกเขา เอาหมาตัวนี้ไว้
อืม
เบิ่ง ตัดให้ ไปบอกตัวเหตุไปแล้วตัวไปซื้อมาแทนเอาเด้อ ตัวบ่ม่วนดีๆ เอาแบบนี้ก็ได้แต่ก็จับนี่ก็แล้วแบบนี้ก็ได้ก็เลยเสียแบบนี้เด้อ มันก็เลยได้คือกัน แต่มันเสียของเรา ตัวได้ยาว มันสิใจเย็นก็คือสิได้ทันเนาะพง มันหัก ใจฮ้อนยัน
<laughs>
เห็นบ่
ยังเบิ่งเป็นหลุงหันรักซักอยู่
ไม่ออกใส่กล่อง
ระวังนี้
โต เล่นโตเบิ่ง ลงมา มาแล้ว
เดี๋ยวกิน
เต่า มันใส่แต่หางตาเลยพี่น้องเอ้ย ใส่แต่หางตา
ป้าเรื่องไปหล่นนะปะ เบิ่งหล่นนะนี่
ข้าวน่ะบ่ทันได้ซื้อว่าซั้น
เออแล้วมันยังลาย
ย้านเรือนหัก
ลายบ่ได้ซื้อ
ต่อยังเป็นชื่อเอาเข่าคนก็ยังนัก
คันสิซื้อมา อั่น ที่เขาเจ้าฝากเงินมาให้เด้ ซื้อมาพัดเดี๋ยวมันสิหัก
เออมึงยังไหวเนาะ
บ่มีบ่อนไว้
ไอ้สิฮักไว้ให้อะไรเนี่ยไปยังว่า
พอ
คือคนตกเนาะ
มาตัวแค่นี้มา
คืออยู่เจ้าคือคนตกเลยว่ะ
ตอกซอง
มันจะไปไกลอยู่มึงจะไปท่องกู
สิไปเมืองพู้นบ่ เขินอ้าวสิลงบ่ได้แล้วเนาะบัดนี้เนาะ หือ หือหือหือ โอ้ย ติดคือกันนั่นแหละงัวนะฮะเรือนน่ะก็ได้หากซักยากันไว้เบิดแล้ว
แม่
มันลงเบิดแล้ว
เออนั่นเพื่อนครับซักเบิดชุดทองโต
เอาปูนมาทา
<laughs>
บากตุ่มมันน่ะ
ประมาณ 700,000
โอ้ยฮะ เออ
เพราะว่า
พี่น้องฝนสิตกบ่เนาะมื้อนี้
ช่องแม่ ช่องแม่ซักล้ำอีก
ตกมาให้แหน่ ไผสิไปโลกะให้นะเดือนดาวโลกะให้ แล้ว ผู้เฒ่าโลกะอยู่ได้เดี๋ยวนี้
บ่ว่ามื้อนี้คันว่างไปลบต่ออยู่
เอาละมา
เอา
ไปว่าซั่นเว้ากัน
เออ <laughs> ไปมันบ่
เอาต่อขึ้นอีกไป
<coughs>
มันจะได้สากเองมันเนาะ
ดึงวะ
เออ
ดึงอะไรได้
ตรงนั้น
เขาโลกามื้อนี้มื้ออื่นก็ดำนา
บืนบ่ดับหน้าน่ะแต่คนบืนนั่น
<laughs> โอ้ยบ่มีน้ำ
โลก้าบอกมานี่นะในข่าวแพทย์บอกไปลุยเราไปยังหัว
<laughs>
คิดว่า เออตอกซึ่งมัน
คันมีน้ำก็สิจ้างอยู่ อันนี้เพิ่นบ่มีน้ำ น้ำน้อยเดียวนะ
บ่
เอาดึงเอ็นไป
ตอกเป็น
เอางามๆเด้อสร้างเด้อ สร้างวัยรุ่นมันต้องเฮ็ดงามๆ
บ่เฮาก็ตอกลักอีก
เออตอกรักกระดึกเอ็นไป มันจะได้สากกันอยู่ตรงนี้แหละ
อ่า
เออ
ไปบ่เฮา
ไปฮะ ก็ไม่ซีบ
บ่ตาค่าสิมาเฮ็ดนำกันบ่นี่เอ้า
บ่แล้ว
ขีดได้
คอยเชียร์นั่นคอยพาแม่คอยไปหาหมอแค่ว่าชอบอย่างก่อน
ก็
ไปหาหมอ
ว่าสิมาเฮ็ดนำกัน
เมียไปดับหน้าพี่สิบุญอยู่ไปยัก คนสิตกมัน
ยาวแล้วบ่เพียกนี่ ไล่ยาวแล้วบ่
เบิ่งน้ำเพิ่น
ไล่ มันสุดแล้วเส้นนั้น
ยาวเลยแม่นบ่โอ้ทางหลังกู
ตอกล้างเผื่อเขาเน่งเชื่อ
นี่บ่
แต่น้องก็สบายดีลุงมันวะเนาะ
ยัง
อ๋อ
เอ้ยเนาะเต้าก็สบายดีป่ะลุงตอนนั้น
จ้าบ่ แกะเอาแน่
อันนี้โครงการเจทอนเนี่ยเพิ่นว่าได สร้าง
สร้างนะ
เออสร้างสู้ราคาบ่ได้บ่
เขายัง
ได้ยินไหมว่ามันในกกกันนั่นน่ะ
ยังบ่ได้ขุดอยู่ ยังหาเพียกอึกกระทึก
เบิ่งอันนี้ได้ มากออกมันอยู่กับเบิ่ง
ฝนก็สิตกบ่ฝนตกลงมาแล้วนะตกลงมาแห้งๆโลด
แห้งบ่ได้เด้เขาทำงานเด้ขอก่อน
เอา
ไปหน้าลำลา
ขอเป็นมื้อแลงจึงตกกลางคืนซะ
<laughs> สิได้ดำนาคักๆนะมื้ออื่นนี่
แต่งกับไปซอยเพิ่นคำบ่ยาก
ตั้งทึ่ง
ไปจ่ายค่าเสาเป็นที่เรียบร้อย
ตั้งขึ้นทึ่ง
เพิ่นต้นเท่าใด
ต้น500กว่าบาทนี่แหละ
ต้น 500หน้า12แล้วว่ะคุยกัน
พอดี4,900เก้าต้นเนาะ
10 เพิ่นมาส่งมื้อนี้บ่กำลัง
กำลังสิเอาขึ้นรถ
วันนี้แหละใช้เงินอัดฉีดกันสิวะ บ่หยอกเรา
ลงไปใส่อีกนะ
ใครดอกมันขุดง่ายคันแม่นว่า คันยามแรกนี่ว่ามีปัญหาแล้วก็เฮาสั่งให้เทใหม่เลยตามเฮาต้องเอาตามแบบเฮาเลยแหละ
อืม นี่มีแต่3เมตร50เลยแม่นบ่
3เมตร50แหละแล้วเฮามาทอนเอาเหนียวเฮาขุดเอา
บ่บ่ อ๋อ
เฮาขุดเอาลงจากเพียก
โอเคเสาก็ไปจ่ายเรียบร้อย
ผมขอบใจหลายโอ้ย
ต่อไปกับหลังคา
ขอบใจเด้อขอบมุกขอบใจหลายๆ
เริ่ม
เป็นจั่งใดความรู้สึกพ่อลูกสี่
ถ้าว่าสิบ่มาเห็นเนาะ เต้า
ใหญ่
รู้สึกว่าดีใจเนาะได้ส่ำนี้ก็ภูมิใจเนาะ
คือบ่ไปอยู่นำลุงแปง
ก็บ่ตีว่าน้อยว่าใหญ่เนาะก็
อืม
ไอ้แป้งอยากได้
บุญหลายแล้ว เนาะ
ดีใจส่ำนี้ก็ได้
ดีใจบุญหลายที่เพิ่น
อืม
แรงบันดาลใจเพิ่น
มาช่วยเหลือในจุดนี้นะ
เฮ็ดให้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะ
แม่น
ไปของเฮาบ่ได้
มันบ่ว่าใครกูเฮาบ่ได้
ใครก็เยอะ
ซ้ำชีวิตใหม่นะ
อืม
เอาล่ะ
มาฟื้นฟูชีวิตใหม่ในการกินอยู่เนาะ
คือยังหลายแท้คือว่าโก้เขาอยู่ไวๆอยู่
นั่นแหละอันใหม่ก็ใหม่น้อยแล้ว
เฮาหาบ่ได้ด้วยตัวเองเนาะเฮา
สิเอากระปุก
ไปคือว่าสุดซอย
เอาเครื่องหนึงเขาก็ตัดเอา
ปัญญาหาสมัครถึง ไปอยู่ทำงานบ่ได้
แม่น
มันติดโควิดหั้นแหละคันมัน
ไปแล้ว
ติดโควิดมันไปบ่ได้
บ่ติดโควิดมันก็สิพออั่น
ไปแต่ไทยตลอดได้ ไปคือบ่ได้
เบาบางไปอยู่ดอกวะชีวิตก็ได้สิบ่
แม่น ชีวิตการมันอยู่
อ๋อ
ปานนี้ดอก
ไปเลี้ยงงัวก็ จำกัดในพื้นที่
ก็คือว่าแหละ
อืม
ไปเลี้ยงงัวก็ยากนำลูกน้อย
ไป ทางใดก็
อืม
บ่ได้แต่เด็กน้อยก็กิน
บัดนี้เขาก็จากในงานเนาะตื่นมาเนาะเจ้าเพิ่นมาเลี้ยงลูกโอ้เอาป้อนข้าวป้อนน้ำ
แม่น
ก็เลี้ยงลูกเขาเจ้าก็ว่าแหละเนาะเฮ็ดงานก็บ่เต็มที่เนาะ
อุกใจนำสู้ขนาดเลยตอนไปเฮ็ดงาน บัดนี้เจ้าของผู้เป็นเจ้าของจ้างเขาก็มองเขาก็
เฮ็ดงานก็เฮ็ดแต่ผู้เดียวหั้นแหละ
แม่น
จ้างมาเบิ่งงัวเนาะ
อืม
บัดตื่นมาผมก็ยังคั่วนำลูกโอ้ทมุนมัดดิ บัดนี้นอกจากว่าเฮาไปทำงานอยู่ในจุดเฒ่าแก่ใจบุญเท่านั้น
แม่น
จะเห็นความสำคัญว่าเฮายุ่งยากลูกยังน้อยได้เห็นนะ
อืม เด็กน้อยผิวมันบางมันก็ถูกน้ำหน่อยหนึ่งมันก็เป็นตุ่มตอม โอเคแล้วก็เสากำลังสิมาเนาะพี่น้อง แต่ว่าเราบ่ได้อยู่เบิ่งเสาดอก เสาก็เก้าต้นก็ไปจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว4,900ก็ไคอยู่เนาะราคามันก็
อืม
บ่ได้สูง
บ่ได้สูงก็เฮ็ดตามอันปัจจัยความช่วยเหลือของเพิ่น
<laughs> แม่น
แม่นคันเฮาสิสร้างอลังการก็
ก็
ได้อยู่ต่างแต่ว่าส่ำนี้ก็ยังขอบมุกขอบใจเพิ่นเลยเนาะ
สบายดี
อืม
อ่า
ตอนนี้ก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเบิดซุผู้
แม่นผู้ใหญ่
เออ
ซุคนนั่นแหละ
ใจบุญเพิ่นให้ความช่วยเหลือเนาะ
ขอบมุกขอบใจหลายๆที่ช่วยเหลือ
ที่สำคัญก็เอื้อยผู้ที่ซื้อดินหั้นแหละเนาะ
แม่นบุญ
เอื้อยผู้ที่ซื้อดิน
แล้วก็เอื้อยผู้ที่เฮ็ดห้องน้ำให้
เออแล้วก็เบิดซุสู่ซุคนนั่นแหละขอขอบบุญขอบคุณเนาะ
แล้วก็เบิดทุกคน
ชาตินี้นะเฮาจะเห็นผู้อื่นที่ช่วยเหลือเฮาเนาะอัน
อืม บ่ลืมบุญลืมคุณ
<laughs>
นี้เนี่ยคำว่าซอยเฮาได้นะเฮาจะไปเห็นหน้าจะไปกราบไปขอบคุณขนาดเลยว่ะ
ผู้ที่ช่วยเหลือ ก็บ่ลืมบุญลืมคุณซุสู่ซุคนนั่นแหละเนาะ
สร้างว่ายังไปกราบขอบคุณเลยว่าซั้น
แม่นได้แท้ได้คันความรู้สึกของเฮาน่ะ
เออแต่ว่า
แม่น
ในใจก็คือว่าแหละอยากเห็นหน้าเห็นตาอยากเข้าไปใกล้ๆอยากกราบ
อืม
ขอบคุณเพิ่นงามๆใกล้ๆให้เพิ่นเห็นด้วยความพอใจนะเนาะ
แม่นที่เพิ่นปลดแอก
อืม
ความทุกข์ยากเฮาไปได้ขั้นหนึ่งเนาะ
ก็ ในใจก็อยากเห็นหน้าเห็นตาพู้นแหละอยากเข้าไปใกล้ๆ
เนาะ
แต่ก็คนก็บ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันเนาะอีกอย่างก็บ่ได้
พู้นแหละเนาะ
แม่นเพิ่นยังเอื้อมมือมาซอย
รู้จักกันเขาเจ้าก็ แม่นเพิ่นก็ยังเอื้อมมือมาช่วย
ถ้าเป็นเฮานี่โอ้ยเฮา ชาตินี้เฮาสิขอเป็นขี้ข้ามาใส่เพิ่นโลด
<laughs>
ด้วยว่าความกตัญญูของเฮาเนี่ยใจเฮาได้
แม่น แม่นๆ
ถ้ามองในจุดนั้นอลีแท้ พ้นแอกจากแห่งหนึ่งของความทุกข์ยากนี่ไปขั้นหนึ่ง้โอ้ยชีวิตเฮา
โอ ย อันนี้นะ อะลิอะลอ
จัก
อืม
ยิ่งใหญ่
เทียบบ่ได้จักสิหาหยังมาตอบแทน
นั่นแหละ
แม่นเทียบบ่ได้
คำว่าพ่อแม่ก็อีกอยู่จุดหนึงสมมุติว่าบุญคุณเนาะ
ก็ถือว่าผู้ละบุญคุณก็เทียบเทียมเท่ากับพ่อแม่พู้นเนาะเว้าก็ได้
อันนี้บุญคุณ
อืม
เออ ส่ำพ่อส่ำแม่ผู้หนึ่งพู้นละนับถือเพิ่นก็ได้ บ่ลืมบุญลืมคุณเนาะ
นั่นล่ะ ดีมกดีใจแต่เฮากับผู้เป็นลุงก็ยังปลื้มตามใจอีหลีใด
อา
เป็นลุงนะอันนั้นนะ
แม่น
ผู้สิมาเฮ็ดให้น่ะก็ลุง
ตื้นตันใจ
อืมเพราะว่าค่าจ้างมันจั่งสิบ่ต้องไปไสวนเวียนอยู่แน่ <laughs>
บ่เรื่องค่าจ้างบ่เป็นเขาก็ภูมิใจที่จะเฮ็ด
เออแม่นก็หากันเว้าแล้วก็เนาะหากัน
แม่นเพิ่นหา
เอื้อยน้องมาเฮ็ด ช่วยกัน มันก็จั่งสิบ่ได้อันนั้นปานใด หั้นนะ
ใจหลาย
ค่าใช้จ่ายมันก็สิได้ลดลงแหน่ ความคิดของเราน่ะแค่อยากให้มุงหลังคา ยกโครงขึ้นแล้วมุงหลังคาแล้วก็แอ้มเล็กๆน้อยๆแล้วก็เข้าไปอยู่โลดนะ
โค้งลังคา แอบให้มันทัน
ถึง ถึงแม้นบ่ได้เทพื้นก็ช่างมันนะ เว้าถึงว่า
ก็สร้างเฮาเอามือเอาเลิกเอายามเอาปีเอาวันแล้วก็ได้สำนีเฮาเข้าไปนอนโลด
อา แม่นๆ
ดีกว่าเฮาย้ายจากเฮือนหลังสุกโซกโซมเฮามา
จักโซกโซนบ่โซกโซนแล้วก็เบิ่งนั่นตินี่โซกเซหั้นติ
<laughs> โซกเซ่ฟ้าไปตองกะ
<laughs> ยิ้มหยัง หึ วะ
ครับ
ยิ้มหยัง หึ
เต๋าเต๋าคือบ่ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีแน่เต๋า
ขอบใจป้าลุงนะแม่ลูก
ขอบใจป้าลุงลูกขอบใจไม่พูดกินหนา
เพิ่นเฮ็ดนะเวลาเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่นน่ะ
ไอ้เต้า
เดี๋ยวลงมาที่แหละลูก
เพิ่นกราบลงได้
อืม
สบายดีป้าลงอันกรอบลงอยู่คือกราบตีนนี่แหละ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
อืม
อายบ่
เออว่ามันจะเฮ็ด
โอเคพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี้ก็เราก็สิได้เมือแหละไปเบิ่ง ปลูกโลกากันไปฮอดไสละ